สวัสดีครับ พบกับผมมงคลกะรัตตนุถะในรายการ Dr.fish Stories ครับ EP นี้เป็น EP ที่ 8 ครับ หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันวันนี้ทำอย่างไรเมื่อใจกังวล เอาละครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้ในสถานการณ์ของ COVID-19 หลายคนมักจะมีความกังวล มักจะเริ่มกลัวว่าเราจะใช้ชีวิตต่อไปอย่างไรในโลกของสิ่งที่เรียกว่าไม่มีความแน่นอนอะไรเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะครับในหัวข้อ EP นี้นะครับผมมีคำถามถามผู้ฟังครับ คนเราเนี่ยเวลากังวลใจมันเป็นการคิดแบบไหนครับ อดีตปัจจุบันหรืออนาคตครับ ลองฟังใหม่นะครับ กังวลใจเป็นการคิดแบบไหนครับ อดีตปัจจุบันหรืออนาคตครับ นี่คือสิ่งที่ผมมักจะใช้คำถามนี้กับคนเรียนของผมอยู่เสมอครับ ในคลาสของหลักสูตรของคำว่าคิดบวก ให้เวลาของคุณผู้ฟังลองคิดดูนะครับ ขออนุญาตเฉลยครับ กังวลใจเป็นการคิดในเชิงอนาคต ที่ค่อนข้างสุดโต่งมากๆ คิดในเชิงลบครับว่าเราทำไม่ได้ ทั้งที่เราอาจจะยังไม่เคยทำมาก่อนนะ แต่มันคิดไปเองไง คิดไปล่วงหน้า เพราะมันอาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆ ซึ่งเราไม่คุ้นเคย และเราก็ติดคำว่า comfort zone ก็คือพื้นที่ที่เราคุ้นเคย เราไม่กล้าออกจากพื้นที่ณตรงเนี้ย เพราะจะรู้สึกว่าแบบนี้มันก็สบายดีอยู่แล้วแต่อย่าลืมครับว่าในยุคนี้บอกเลยว่าทุกอย่างหลังจากโควิดเปลี่ยนมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกเยอะมาก แล้วคุณต้องเรียนรู้ตลอดเวลา อันนี้คือการคิดแบบสุดโต่ง มองอนาคตมากเกินไปจนเป็นการคิดลบทำให้เราเกิดความกังวลใจ แต่ก็จะมีคนบางประเภทครับ ที่ชอบยึดติดกับอดีต อดีตที่เลวร้าย อดีตที่ผิดพลาดนะครับ แล้วก็ ไม่กล้าที่จะเดินหน้าต่อ ทั้งๆที่โอกาสมันก็วิ่งเข้ามานะครับต้องบอกแบบนี้ครับว่าอดีตมันเป็นสิ่งที่เราย้อนกลับไปแก้ไม่ได้ เราไม่สามารถไปค้นหาอัญมณีครับ แล้วก็มาดีดนิ้วติ้ง นะครับ เหมือนกับหนังอเวนเจอร์ใช่ไหมฮะ ซึ่งมันทำไม่ได้ นั่นคือโลกแห่งมายา แต่เราอยู่โลกแห่งความเป็นจริง ดังนั้นอะไรที่มันแก้ไม่ได้ เราก็ไม่ต้องไปแก้มันครับ แค่เรียนรู้ว่า อ๋อ ที่เราเคยพลาดณจุดๆนั้น มันเกิดจากหนึ่งเราอาจจะคิดน้อยไปหน่อย ความรู้เราน้อยไปหน่อย แล้วเราก็มีความมั่นใจอีโก้ค่อนข้างสูงจนทำให้เราเกิดความผิดพลาด เอามาเรียนรู้แบบนี้โอเค แต่มันคงย้อนกลับไปเปลี่ยนอดีตไม่ได้ นั้นจะเห็นว่าเมื่อไหร่ที่เราคิดถึงอดีตมากเกินไปสุดโต่ง อนาคตมากเกินไปสุดโต่ง มันก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ครับ เมื่อความทุกข์เข้ามาความสุขมันก็หมดไป มันก็หายไป นั้นถ้าคุณอยากมีความสุข คุณต้องคิดแบบนี้ครับ มองที่ปัจจุบัน ปัจจุบันหลายคนบอกว่าเฮ้ยคนเราไม่ต้องคิดเลยมากครับเนี่ยใช้ชีวิตไปวันๆนึงซึ่งคิดแบบนี้ก็อันตรายนะ เพราะสิ่งที่ผมอยากจะให้คุณผู้ฟังครับลองเอาไปใช้ดูคือการมองไกลทำตรงหน้ามองไกลคือการคิดแบบอนาคตคิดแบบมีเป้าหมายครับลองคิดง่ายๆครับหลังจากจบโควิดนี้ไปเราจะต้องวางแผนต้องวางเป้าหมายทิศทางยังไงต่อไป เพราะวันนี้เกิดวิกฤตวิกฤตหมดไปมันอาจจะมีวิกฤตใหม่เข้ามา ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราไม่เตรียมตัวนะครับเราอาจจะอยู่ลำบากมากๆนั้นวันนี้ใครไม่เตรียมตัวในอดีตไม่เป็นไรครับมองคือบทเรียนแล้วกัน ถ้าวันนี้ทุกท่านผ่านไปได้นะขอให้ทุกท่านผ่านไปได้นะในสภาวะแบบนี้นะครับถ้าผ่านไปได้คุณมองเลยครับนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเอามาจดจำและเรียนรู้กับมันเพื่อวางเป้าหมายวางอนาคตให้มันราบรื่นกว่าที่เป็นอยู่ เห็นไหมครับนี่คือการคิดแบบ มีเป้าหมายและเน้นที่ปัจจุบันก็คือทำตรงหน้านี่แหละปัจจุบันคือการทำตรงหน้าให้ดีที่สุดก้าวแรกคุณต้องมีเมื่อคุณมีก้าวแรกก้าว 2ก้าว 3มันจะตามมาไม่ยาก วันนี้ผมอยากจะให้คุณคิดแบบนี้ครับว่า ปัจจุบันมันก็ขยายความได้อีกนะปัจจุบันคือการมองแบบไหนล่ะ สมมติผมตั้งคำถามง่ายๆคนไหนสำคัญที่สุดในชีวิตของตัวเรา ฟังใหม่นะครับคนไหนสำคัญที่สุดในชีวิตของตัวเรา บางคนอาจจะบอกว่าอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ตัวเราสามีภรรยาลูกถามว่าผิดไหมไม่ผิดเลยครับ ทุกอย่างไม่ผิดไม่มีถูกเลยครับแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือคนตรงหน้าทุกคนที่อยู่ตรงหน้าเราณตอนนี้สำคัญที่สุดครับ สมมติว่าคุณต้องออกจากบ้านไปทำงานนะครับตอนนี้คุณอยู่บ้านบ้านคือปัจจุบันนะที่ทำงานคืออนาคตแต่ตอนนี้คุณก้าวออกมาจากบ้านแล้วไปถึงที่ทำงานแล้วบ้านมันคืออดีตแล้ว ที่ทำงานคือปัจจุบันและตอนเย็นคืออนาคตที่คุณจะกลับบ้าน นั่นแปลว่าเมื่อคุณถึงที่ทำงานสมมุติหัวหน้างานเราเดินมาทักทายมาพูดคุยมาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบหรือถามไถ่ถึงเรื่องงานตัวคุณต้องโฟกัสไปที่หัวหน้ามากกว่าโฟกัสไปที่คนที่อยู่ในบ้าน เมื่อคนที่อยู่ในบ้านอาจจะเป็นลูกเรา แต่ตอนนี้ลูกคืออดีตไปละ นั้นคุณโฟกัสหัวหน้านะครับฟังเขาให้ดีว่าเขาต้องการอะไรและตอบสนองเขาให้ได้ กับการนี่คือเลิกงานละ 5 โมงเย็นคุณกลับบ้านที่ทำงานคืออดีตและแต่บ้านคุณคือปัจจุบันที่คุณจะต้องโฟกัสไปที่ใครครอบครัวคุณละมีลูกภรรยาสามีไม่รู้ละใครก็แล้วแต่ที่อยู่ในบ้านคุณคุณต้องโฟกัสและตัดเรื่องงานทิ้งไปเห็นไหมครับนี่คือการโฟกัสที่ปัจจุบัน เมื่อไหร่ที่คุณโฟกัสตรงนี้ได้สมองคุณมันจะเป็นไงมันจะ เขาเรียกอะไรครับว่า สมองคุณจะได้โฟกัสตรงหน้ามากขึ้นนะไม่ใช่ว่าโอเค สายตาดูตรงนี้แต่หูไปฟังอย่างอื่นนะครับสมองไปคิดเรื่องอื่นมันอิลุงตุงนังไปหมดแบบนี้มันก็คงไม่ใช่นะครับ ดังนั้นเทคนิคในการลดความกังวลใจนะครับง่ายมากเลยผมมีอยู่3ข้อเองนะครับ ฟังดีนะข้อ1คุณต้องมีเป้าครับเป้าหมายคุณต้องชัดเจนในสิ่งที่คุณต้องทำบางคนมีเป้าแต่ เป้ามันห่างไกลมากๆซึ่ง EP นี้ผมอาจจะไม่ได้คุยเรื่องเป้าหมายในเชิงลึกนะอาจจะแค่เกริ่นๆไว้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีนึงใน EP นะครับ ต่อไปในเรื่องของเป้าหมายซึ่งผมจะลงลึกให้นะครับนั้นให้คุณรู้ก่อนว่าเวลาคุณคิดอะไรคุณต้องมีเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงกับเรื่องนั้นๆถัดมาคือวางแผนนะครับโดยเฉพาะวางแผนกับเรื่องของขอบเขตเวลานะครับเวลาเป็นสิ่งที่มันเดินหน้าถอยหลังไม่ได้นั้นคุณต้องบริหารเวลาให้ดีและคุณต้องมีความเชื่อว่าคุณทำได้ ภายใต้เวลาที่จำกัดทรัพยากรที่มันจำกัดนั้นถ้าคุณขาดตรงคำว่าความเชื่อไปทุกอย่างจบเลย นะครับคนส่วนใหญ่ครับมีเป้ามีแพลนที่ดีแต่มักไม่ค่อยเชื่อว่าฉันทำได้มักดูถูกตัวเองว่าฉันไม่มีองค์ความรู้ฉันไม่เก่งฉันไม่มีความสามารถฉันไม่มีประสบการณ์ วันนี้ผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าคนเราเมื่อรู้ตัวว่าไม่เก่งครับก็แค่หาองค์ความรู้ อย่างผมเอง ผมทำอาชีพวิทยากรหน้าที่ผมให้ความรู้แต่ผมก็มีความรู้ระดับหนึ่งไม่ได้เก่งทุกเรื่องนะครับนั้นอะไรที่ผมรู้ผมก็ต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆผมใช้วิธีการคือรู้จุดแข็งพัฒนาจุดแข็งจุดอ่อนเสียเวลาครับมันใช้เวลาแต่ถามว่าเมื่อวันหนึ่งเราก็ต้องเรียนรู้ นะครับ ผมเองมีโอกาสไปเรียนปริญญาโทนะฮะเพราะวันนี้ผมเชื่อว่า ในยุคต่อไปคุณต้องมีทั้งหลักการและหลักกูหลักการคือวิชาการที่คุณจะต้องมีองค์ความรู้ให้มันกว้างๆก่อนนะครับก็หาได้จากตามโรงเรียนตามมหาลัยหรือตามคอร์สต่างๆและคุณต้องมีหลักกูคือวิชาทำมาหากินวิชาที่จะทำให้คุณมีชีวิตอยู่ได้หาเงินได้นะครับถ้าคุณมี2ข้อนี้เมื่อไหร่ครับบอกเลยชีวิตคุณไปรอดแน่นอนแต่ถ้าคุณมีแค่อย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นคุณมีแต่หลักการแต่ขาดหลักกูคือมีแต่องค์ความรู้แต่ไม่กล้าลงมือทำก็ไร้ค่า คุณมีแต่หลักกูคุณสักแต่ว่าทำทำทำแต่คุณทำแบบไม่รอบคอบขาดความรู้คุณก็มีโอกาสผิดพลาดสูงเพราะอย่าลืมว่าประสบการณ์ทำสักพักก็ตันคุณก็ต้องหาความรู้ไปเรื่อยๆนั้นคุณมี2ด้านนี้มันจะทำให้ตัวคุณไปต่อได้นี่คือการเปลี่ยนแปลงง่ายๆที่คุณต้องใส่ mindset แบบนี้เข้าไป2ครับ คุณต้องกล้าลงมือทำเน้นที่ปัจจุบันนะครับเพราะเวลาคุณคิดอะไรแล้วแต่มันจะใช่ไม่ใช่คุณต้องวัดที่การลงมือทำวัดที่ผลลัพธ์ เมื่อคุณทำแล้วนะครับคุณจะรู้เองว่าไอ้ที่คุณคิดมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ โดยเฉพาะข้อ3ครับยอมรับในความเป็นจริงอย่าโลกสวยกลับมามองความเป็นจริงครับถึงแม้โอเคมันอาจจะ เลวร้ายไม่เป็นไรนะครับถือว่า ผิดเป็นครูแล้วกันครั้งแรกนั้นเวลาผิดปรับปรุงแก้ไข สร้างทางเลือกใหม่ครับอย่ายอมแพ้ว่าอ๋อฉันผิดแล้วไม่เอาแล้วล้มเลิกแล้วคนสำเร็จทุกคนเขาล้มแล้วลุกเร็วเสมอ ไปต่อ แต่ถ้าสำเร็จล่ะอย่าพอใจแค่ตรงนี้เพราะโลกเปลี่ยนแปลงทุกวันพัฒนาพัฒนาพัฒนาต่อยอดต่อยอดต่อยอดไปเรื่อยๆครับ ศึกษาหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับแบ่งเวลาให้ดีในการหาความรู้ในการลงมือทำนะครับในการสร้างสังคมเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นมากในยุคใหม่นะครับงั้นถ้าวันนี้คุณไม่อยาก กังวลใจคุณอยากอยู่ในโลกปัจจุบันให้มีความสุขได้ผมเน้นที่ความสุขนะครับความสุขเป็นเรื่องสำคัญมากๆอย่าเพิ่งไปคิดอะไรที่มันเป็นเชิงลบมากเกินไปอย่าไปคิดอะไรที่ เป็นการดูถูกตัวเองลดคุณค่าตัวเองพยายามมองบวกเสมอครับ แต่เน้นความเป็นจริงด้วยนะครับก็ฝาก EP นี้ไว้ทำอย่างไรเมื่อใจกังวลนะครับไม่ยากเลยนะผมอยากให้คุณผู้ฟังฟังผมแล้วลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดก็ได้แต่อยากให้ลองเอาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยไปปรับใช้ดูแล้วลองดูซิว่ามันใช้ได้จริงหรือใช้ไม่ได้จริงนะครับก็ฝาก EP นี้ไว้นะครับติดตามผมได้ครับผ่านทาง Dr.fish Story ในช่องทาง YouTube Podbean Anchor นะครับหรือผ่าน Facebook นะครับก็ถ้าเป็นแฟนเพจก็จะเป็น Dr. Fish DR จุดแล้วก็ Fish ปลานะครับหรือทาง LINE แอด Dr. Fish นะ DR จุดก็ Fish ปลาเช่นกันนะครับทุกเช้านะครับจันทร์พุธศุกร์ 7:30 น.นะครับติดตามผมได้นะครับเราจะมีความรู้ดีๆแบบนี้เสิร์ฟให้คุณผู้ฟังตลอดเวลานะครับก็ติดตามได้นะครับวันนี้ขอจบ ไว้เท่านี้นะครับแล้วพบกันใน EP หน้าครับสวัสดีครับ